หลังจากแกะแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แช่น้ำปูนใสนะพี่น้องเด้อแล้วมันสิออกสีออก สีน้ำตาลน้ำของมันฮะพอมันปูนขาวกัดพี่น้อง เพื่อให้มันกรอบพี่น้องเพื่อให้มันเน่าเด้อพี่น้องเด้อเอาแช่น้ำปูนขาวเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็จัดเลยพี่น้องใส่กระปุกเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากปอกแล้วเรียบร้อยใส่กระปุกเลยเรียงดีๆพี่น้องเอ้ย ย้ำว่าต้องแช่น้ำปูนขาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่ให้มันเพื่อบ่ให้มันอันเละเพื่อบ่ให้มันเน่า เดี๋ยวตัวนี้แหละพี่น้องเธอเล็กเธอหน่อยเลี้ยงเลี้ยงดีๆนี่แหละพี่น้อง เลี้ยงเพื่อให้มันแก่เพื่อเพื่อให้น้ำมัน ท่วม มะขามบ่ใหญ่บันไดพี่น้อง คันไผบ่อยาก ซื้อกินก็เฮ็ดไว้กินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกะมะขามแช่น้ำปูนขาว พอได้ที่แล้วก็มาเลี้ยงเลี้ยงใส่กระปุกอันนี้แหละพี่น้อง
นี่ใส่กระปุก สิใส่ ถังใหญ่ก็ได้จ้ะผู้ใดดองหลายๆนะ
ถ้าขาดปูนขาวมะขามมีโอกาสเละเด้อพี่น้องเด้อถ้าขาดแช่น้ำปูนขาว กระปุกหนึ่งพี่น้อง แรกเต็มเลยพี่น้องกระปุกแรกเต็มแล้ว เรียกกระปุกที่สองบาทเลย เพชรโบราณนะพี่น้องสามสี่กระปุกพี่น้องได้สี่กระปุก เห็นไว้อยู่ไว้กินเพื่อ ฝากพี่ฝากน้องฝากญาติฝากลูกฝากเต้านะพี่น้องเด้อเพื่อท่านสิบ่ได้ซื้อ นี่แหละครับน้ำที่เฮาแซ่ออกมาแล้วมันออกสีน้ำตาลเข้มนะพี่น้องเด้อ น้ำที่เฮาแซ่น้ำปูนขาวนะ พอปูนขาวมันสิไปกัดไอ้เศษ ออก แล้วก็มันสิให้เนื้อมะขามมันแน่นขึ้นพี่น้องเลย เรียงได้ที่เลยพี่น้อง เตรียม เตรียมผสมน้ำเลยพี่น้องเอ้ยผสมน้ำไป หัวเชื่อมหัวเชื่อนะพี่น้องเด้อ หัวเชื่อ
หากระปุกใส่
นี่นะครับผม น้ำเพิ่นก็ได้ท่าเตรียมไว้ท่า ผสมหัวเชื่อ ผมหลังจากเลี้ยงเต็มกระปุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องมาบัดนี้ก็ เตรียมหัวเชื่อพี่น้อง
หัวเชื่อจ้ะมะขามห้าโล หัวเชื่อแปดซ้อนแกงได้จ้ะเด้อคุณคุณ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดซอดแจงจ้ะ
ครับผม
แกงคูณเลย
มือคนเลยพี่น้อง
คนเลยจ้ะ มือสะอาดแล้ว
มือสะอาดแต่ละพี่น้อง อย่าขี้เดียดเด้อ
แกะ แกะมะขามมืดมือ
<laughs> บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องขอโทษขออภัยหากล้างดีๆแล้วละ คนให้หยังเพื่อให้
ให้หัวเชื้อละลายจ้ะ นี่หัวเชื้อ
ครับผมหลังจาก ดองได้สองสามมื้อแล้วพี่น้องสีมันก็สิออกมาสีเหลืองๆนี่เลยพี่น้องสีสวยงามพี่น้อง เป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง นี่วิธีดองมะขามนะพี่น้องนะ เอาไว้จากสองสามมื้อสีมันก็สิค่อยสวยๆขึ้นพี่น้อง ตัวนี้สีสีจืดตัวนี้พี่น้องเพิ่นบ่มีอัน สีผสมพี่น้องนี่ใส่สีผสมหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อ เพื่อใส่ให้มันสวยงามพี่น้องอ่ะ เอาบ่อย่าใส่หลายนะพี่น้องแล้วใส่พอประมาณพอให้มันสวยงามจักหน่อยพี่น้อง